ครับเพื่อนๆช่างแตกจักรพงษ์นะครับ ก็วันนี้ผมได้ Brother GS 2007 มานะครับ ซึ่งลูกค้ามาฝากซ่อมนะครับลูกค้าที่เป็นแฟนเพจนะครับ ก็มาฝากซ่อมนะครับ ก่อนที่ผมจะซ่อมเนี่ยผมต้องลงบันทึกวิดีโอไว้เพื่อเป็นหลักฐานในงานซ่อม แล้วก็บอกอาการของลูกค้าว่ามันเกิดจากอาการอะไรนะครับ จากตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาว่านะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าเหยียบไปดีๆ แล้วมันหมุนฝืดติด ก็คืออันนี้ผมใช้มือหมุนล้อนี่คือหมุนไม่ไปเลยนะครับ แล้วนะครับสภาพจากที่มานะครับ ก็จะมีขาเหยียบมาด้วยนะครับ ก่อนที่ผมจะซ่อมก็จะเหมือนกับจากตัวนี้นะครับ ลูกค้าน่าจะแงะมาแล้วนะครับเห็นไหมฮะ รอยเนี่ยนะครับ ตัวนี้ยังไม่ที่น่าจะโดนแงะแล้วนะครับ ถ้าแงะก็เลย รอยนี้ก็เลยลงไปไม่สนิทนะครับ พอเขาลงไปไม่สนิทเนี่ยนะครับ เหมือนกับรู้ได้ทันทีว่าอาจจะโดนลูกค้าแงะมาหรือว่าตรวจสอบอะไรสักอย่างว่ามันติดอะไรตรงไหนนะครับ อันนี้คือโดนแงะมาแล้วหรืออาจจะโดนซ่อมมาแล้วด้วยซ้ำไปผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าฝานะครับฝาตัวนี้นะครับ ก็เหมือนล็อกไม่แน่นมานะครับ ก็นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็จะ เช็คทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่จะซ่อมนะครับ อันดับแรกนะครับ จุดนี้นะครับ ตีนผีเข็มมีมาด้วยนะครับ ตีนผีเข็มมีมานะครับ แต่ไอตัวสอดร้อยด้ายเนี่ยไม่มีนะครับไอตัวสอดร้อยด้ายไม่มีนะครับ ตัวยกตีนผีนี่คือยกขึ้นปกตินะครับ เข็มเนี่ยหมุนไม่ลงนะครับ เพราะติดฝืดอะไรสักอย่างนะครับ ตัวปรับทีห่างนะครับ ตัวปรับลายนะครับ ตัวปรับลายก็หมุนฝืดนะครับ ฝืดมากเลยนะครับ ตัวกดย้ำนะครับ กดไม่ลงนะครับ ส่วนไอ้ตัวหมุนฝั่งนี้ผมจะไม่หมุนนะครับ เพราะว่าถ้าเผื่อผมหมุนจังหวะมันอาจจะถ้าเผื่อมันเกิดอะไรขึ้นข้างในที่ยังไม่ได้แกะมันอาจจะผิดจังหวะไปเนาะนะครับ จะไม่หมุนนะครับ ก็ ดูคร่าวๆตามเคสนี้ก็คิดว่า จะต้องรื้อเยอะนะครับ ถ้าเผื่อเย็บอยู่ดีแล้วมันติดนี่อาจจะเป็นไปได้ยากนะครับ นอกจากคือถ้าเราเย็บตลอดเนี่ยจากมันจะ ไม่ติดฝืดมันก็จะหมุนได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราจอดไว้ไม่ได้เย็บจากพวกนี้มันจะติดแน่นอน เพราะว่าเพลาของเขามันไม่ใช่ลูกปืนนะครับ เพลาของเขามันเป็นบูทนะครับ อันนี้ช่างสันนิษฐานเอานะครับ ประมาณนั้นนะครับ ช่างต้องแกะได้คลิปหน้าเดี๋ยวจะแกะให้ดูว่ามันจะแกะตรงไหนนะครับ คลิปนี้มาลงไว้ว่า จาก Brother นะครับ ซีรีส์ GS 2007 นะครับ มาด้วยอาการติดฝืดเนี่ย สภาพที่เข้ามาเขาจะเป็นแบบนี้เลยก่อนที่ช่างจะซ่อมนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปซ่อมเสร็จแล้วจะมาบอกอาการว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ โอเค วันนี้พอแค่นี้สำหรับคลิปยาวนะครับ เพื่อลงไว้เป็น เคสไปว่าช่างซ่อมตัวนี้แล้วนะ อะไรประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ วันนี้สวัสดีครับ